คุณนะคะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ได้เสนอชื่อของดิฉันนะคะให้ มาเป็น ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องกราบขอบพระคุณพรรคร่วมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการสนับสนุนนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าดิฉันก็จะทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถนะคะแล้วก็รอดูผลโหวตพรุ่งนี้กันอีกทีให้เป็นทางการนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ พวกเราทุกคนอย่างที่ได้พูดกันเมื่อกี้นะคะว่า เราทุกคนก็ชื่นชม ในการทำงานของท่านนายกเศรษฐานะคะแล้วก็เสียดายที่จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่เราไม่ได้ คาดฝันเอาไว้นะคะ ก็ แน่นอนค่ะว่าท่านนายกเศรษฐาเป็น ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ดิฉันเคารพ รักนับถือมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ท่านเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะก็เสียดายค่ะโอกาสนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะประเทศต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เรามีความพร้อมค่ะที่จะผลักดันประเทศต่อดิฉันเองมั่นใจในพรรคเพื่อไทย มั่นใจในพรรค ร่วมรัฐบาลทุกๆพรรค